เขารายงานว่าหมูถือแหวในพาน แต่ว่ามีคนเอาไปกินแล้ว
ขนาดพันเมฆลงอีกอะ
โอ้ทรมานเลย
ลงอีกอะ
ฮะนะมันเป็นขี้เถ้านี่ มันสั่นอะไรนี่ สั่น สั่นแบบผมแน่ดิคนเอ้ยเว้าและกาว่าล่างนี้ลีแหวนะ เนาะ เลยจะไปเอาหมูเฮาเป็นอันนี้เด้หมูนี่
เฮ็ดกันได้เนาะ
เฮ็ดกันได้ ความตั้งใจเฮายามอยากได้ มาสุดท้ายมาเห็นคือว่าหมูเอาไปแล้วนี่โยบเลยใจนะป๊อ ขอกราบสวัสดีสบายดีตอนเช้าๆมื้อที่สองทุกคน มื้อที่สองคืนที่สอง กะมื้อนี้กะสิได้กลับ แต่ว่าต้องไปลัดเสาก่อนได้ฝนนี่ฮะนะ ยาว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 ทุกคนฝนนะหมดคืน เมื่อคืนนี่ก็ พอจะได้ตื่นเต้นทุกคนเจอสองโต ได้ควักใส่คูโตสมอย จักขี้แสนงย้อนเพ้อก็ยังบูฮู <laughs> แสดงว่าไปกับพันธรรมนี่ สตาร์ไม่ถือกันแหละการหาอยู่หากินทุกคน <laughs> พอได้ก็บ่ได้ จนย่อมคืนนี้นะไปผ้าใส่ฝนเลยคืนนี้นะแบบหนาวเส้นดินๆคือลูกนกนี่ <laughs> อย่าได้ได้แบบว่าไปคืนสุดท้ายว่าลุยว่ากันแอนกัน นะมื้อนี้สิได้ย้ายทัพนี่ ย้ายทัพจะขึ้นไปอยู่บนถ้ำหันทุกคนหายิ่งกะ ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งมื้อนี่แหละสิได้กลับ รอมาก่อน นี่อะไรกะ มาฮอดแล้ว เฮาจะได้มากะบ่แม่นง่ายทางกะ เฮาต้องไปหาเลาะบางก่อนตอนเช้านะสไลด์ไปทุกคน ทุกคนเอ้ยเบะหมูยังก็ได้เบะแพร่บัด ก็จะฮอดด่าน หาเจอขมุกขมาบสิ โอ้ ขึ้นมาแล้วก็เลยยินเสียงกระโลงควายปุ๊กปุ๊กปิ๊งปิ๊งเลย ดงตัวนั้นแหละคืนนี้นะเฮาพอเนอะนะ เดี๋ยวเฮาไปพักอยู่ถ้ำนี่ก่อน ยังอุ้มอยู่ได้ฝนนี่ได้ มันไม่ได้ยากให้เฮาง่ายๆได้ ลองไปก่อนได้จังเมื่อตอนแรกจังเมื่อ เดี๋ยวลงไปลัดบึงหมูนั่นก็ปานนั้นเด่น ตะควันไปเลยนะ มาอยู่บด เงยมาควันนี่นะแบบว่ามืดฝุ่นก็ไม่แม่นนี่นะ
ควันตรวจเนาะ
ขนาดควันพวก
น้ำหมอก
เร็วเห็นเวนที่เป็นควันหมอกบ่
น้ำหมอกสร้างแหละนี่นะ
เฮาก็บ่เคยเห็นได้ เท้าสัมผัสอยู่หูผู้พี่
น้ำหมอกสร้างลงเลย
นะทุกคน
มืดปิ้งเลย
เอาน้ำมืดเลยนั่นเห็นบ่ผู้นั่นจะลึบแล้วนะ ผู้
เนาะเนาะ
จะลึบแล้วนะ
ควันมาเนาะ
ควันมานะบ่เห็นผู้เลยนะเฮาก็เพิ่งได้เห็นครั้งแรกนั่นนี่นะ
ควันไหลมาเลย
นะเห็นบ่ลึบไปลึบไปแล้ว ธรรมดามันเห็นผู้นี่สิบ่เห็นเลยบัดนี้
น้ำหมอกสร้างเลยนะ
เอ้า แปลกเนาะ หาเพิ่งได้ยะได้พูดลึกไปลึกไปขนาด เอ้า ขนาดบ่เห็นผู้เลย บ้านนี้เต็มหมดเลยควันนะ โอ้หมอสางสังบ่ได้มีมิดเลยนี่ขนาดนี้มันบ่ได้มีมืดฝนเลย
สร้างมันแล้วเป็นมิตรมันก็พ้นเลย
ขนาดควันนะ ว้าพันธำ พี่ช้างกระกระเลยนะ
เอาน้ำหมอกสร้างให้บ่เย็นๆลงมานะ
บ่ ไม่บ่โลกกี่แต่นี่นะ
กูบ่มีทาง
ผมเคยเห็นฮะ
มันนั่นเด้ฮ้อนปะทะเย็นเด้ ด่านนี่ด่านที่พื้นดินนี่มันฮ้อนเด้ ถือกับฝนมาเกิดอันน้ำหมอกหมอกพื้นดินขึ้นมาเลย
ขณะโบเมนฝนนี่แต่มันเป็นแบบขณะเหยไปแล้วนี่เหยไปแล้วนะไปตามลม
เออ
อ๋อแจ้งความมาแล้วนะ
เออ
โอ้ค่ะเคย ผู้ไหลหลังไปพูดแล้วนะน้ำมออันนี้นะควันไปพูดแล้วนะ
เผยแล้วคน
เหยแล้ววันนี้
น้ำหมอกแล้วก็ แจ้งออก
กินนี่มองบ่เห็นนะเห็นหลังเลยกินเนี่ย
ยามืดตึ๊บยานี่
เพราะว่าเราอยู่โน่นสูงเด้
ไปน้ำลมนะผู้ไป
อันนี้บ่เขาว่าทะเลหมอกนะ
นี่แหละทะเลหมอก
เฮาก็เพื่อเฮาก็เห็นมาแล้วนะกำมาแล้วนะมาแล้ว
กำลังมาใหม่ก็มีนะ
มาใหม่แล้วนะ เท้าอยู่บนมุมสูงเราจะเห็นเนาะใช้ทำก่อน ลงทำนี่กันตีนว่าขออนุญาตมันตีนกระเปยมาเลย โอ้ย ลงที่ทำนี่บัด
เป็นมันฮอดถ้ำคนย่างคอย่างมาย่างพลาด ด่าน ไปพักหนึ่งซะก่อนมัน
ตั้งไก่พุ่นละเนาะขึ้นนี่ก็ลำบากลำบนนี่
รถก็ไปยังแค่ไหน
บ่ทำอยู่หลุมนี่ทุกคน มันเป็นเงื้อมหิน เป็นเงื้อหินแต่สุด ตัวนี้นะ เขาเจ้ามาเจ้าโม่เจ้าควายนี่ เขาเน็บไว้สูงแต่โมนึงนี่ก็เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำเขาเจ้า กระตุกเขาผ้าเคิงเขาเห็นอ่างน้ำ ตัวนั้นคือสิเป็นมวยนึงเข้ามวยเนี่ยยังเขาไว้เลย เฮาจะพักอยู่นี่ทุกคน เดี๋ยวให้เบ้าทำเลาะแถวนี้ เฮาสิลงรูปกับโบแมนซาดรูปแถวทุกคนรูปพักที่นึงนี่โตนแถวหน้าผาทางเหนือนี่เฮาพออยู่พี่แต่หมูนี่มันย้ายขึ้นไปอยู่ทางนั้น อยู่ทางเทิงเนาะ มันหูจักว่าเฮาตองวันนี่มันไปทางนั้นเฮาสิตามล่ามันอีก เพราะว่า มือชุด อย่าคือกลางไฟบัสนี่เนาะ ทำไมอยู่ให้บ่นี่ <laughs> เยาะควาย กะเขาเจ้ามาหาจอบงูจอบควายเขากับอาศัยพักอยู่นี่ เพราะว่า งูควายเขาเจ้านี่บ่ได้มาจอบคู่มือทุกคน อย่างที่หลายอาทิตย์หนึ่ง เขามาเบิ่งว่ามันเป็นบาดเป็นแผลบ่มันงูควายมันครบบ่นะ เขาก็มานอนอยู่นี่คืนนึงสบายกินเขาก็ลงไปสบายได้ปล่อยละไว้อยู่นี่ประมาณอาทิตย์นึง ขึ้นมาจอบเทื่อนึงตาม ถามเจ้าของเขาที่ว่าได้งูได้ควายเลี้ยงอยู่ในด่านเนี่ยนะ ถึงฤดูมันนะมันขึ้นมาเองแล้วงูควายนะทุกคนเดือน6นะ
เออ
บัดแล้วแหละมันย่ามมันลงนี่หมดหญ้าเพกอ่อนนี่ มันสิลงรถเดือน11 12กันยามเกี่ยวข้าวดอนะ
เนี่ยนั่นเนาะ
เนี่ยนั้นนะ
คนที่ว่าคนจุ่งขึ้นมาเลย
บ่มันขึ้นเองนางทาผ่านถามก็ทุกคนกำลังจะลงผู้ว่าจะไปหาลัดเสา มีไปและหมดกำลังใจแล้วทุกคน อ่อนคอแล้ว เขารายงานว่าหมูถือแหวนายพราน แต่ว่ามีคนเอาไปกินแล้วมันโทรหานายพรานมีได้ และก็ครอบครัวของนายพรานก็ มีได้เลย ซีนหมูนะเขาว่าถือแหวอัน เก่า แทนที่นะแหวเฮานี่แหละเฮาเบิ่งกันเนี่ยแต่เฮาก็สิลงไปโกดเบิ่งแหวก่อนเพราะว่าเฮายังอยู่ภูพี่ แต่ว่าเขาเล่าเรื่องให้ฟังอะนะ เขาโทรมาให้ฟังนะมันเฮาเป่าแล้ว เขาเอาไปแล้วหมูนะ เสียใจเดี๋ยวนี้นะถือว่า ไปหาทั่วที่ทั่วแดนทางบ้านผมหมูที่แหวก็มีคนเอาไปแล้ว หมดหลายแล้วคนบ้านเดียวก็ยังรักของเดียวนี่ เดี๋ยวเฮาทาพันธรรมมานี่ก็สิไปเมืองแหวเลยทุกคน ไปเบิ่งแหวมันสิแม่นแหวเฮาหรือบ่อาจจะแม่นแหละ ฟังเขาเว้ามานี่นะ เดี๋ยวเฮาทาพันธรรมก่อนปีบหายังบ่มาอยู่เอาทุกคนเฮาก็มานั่งทาพันธรรม ก็ ไปเมยไปหรือไปได้ข้าวบ่ดีทุกคน เขาเอาหมูแหว ก็เขาเอาแล้วจังว่าอัน มันบ่รูดบ่ห่านนะเขาแล้วโทรมาเขาไปป้านแล้วเขาเอานะเขาบอกให้แล้ว แต่เฮาก็ บ่ได้ลงไปหาลัดเสาเลยไปนำพันธรรมมานี่ พากันสิแต่งเครื่องแต่ของมือแล้วบัดนี้ มือเบิ่งบนจุดแหวนั้นแน่จริงพุ่นแล้วจังคัน เบิ่งนำกันทุกคนมันแม่นแท้บ่นะเขาเล่าให้ฟังนี่ถือว่า เฮาเป่าร้อยเลยแต่เฮาสิลงเบิ่งเดี๋ยวนี้แหละ ได้อยู่พันธรรมก็ได้ตัวนึง
เนาะ
เฮาน่ะบ่ได้ เฮาบ่มีกำลังใจแล้วเฮานะบ่ไปเลย
กำลังว่าจะยิงกระหอกอีกเสียงจะห้องเออเออเออแล้วไปให้แล้วก็ <laughs> ตัวนั้นก็ได้บ่ทันได้กระหอกอีกตัวนึง
ไป นั่นแหละกลับ
ไป
สิได้กลับแล้วทุกคน ได้ข่าวบ่ดีแล้วก็จักสิเฮ็ดอะไรนะเขาโทรบ่แหวในพานเฮาอ่านเบิ่งนี่นะ นี่ เฮาขึ้นมาหาแต่ผู้พี่ สุดท้ายถือแต่พุ่นกับหมู่เอาไปซ้ำ กลับก่อนทางกันยะลีรอกลับมือเบิ่งก่อน ปลึกกระดิ่งนะมืน ทางมันสั้นพร้อม เดี๋ยวเฮาขึ้นไปลัดเอาเธอละขั้น บ่ทำลงไปส่งเขาเฮากินนี่นะ ทางกันยะยะอลีโลหัดเยไป ทางบ้านผมหมูด้วยเหว มีคนเอาไปละ โย่ช้ำใจเลยเดี๋ยวนี้นะ ลงว่างนี่แล้วว่าง ต่ำแล้ว ต่ำแล้ว เงี้ยใช่ไหม เออ
รถตัวใหญ่ลงกาย
ว่าแล้ว มันกับมันมีไหลของเราไหลลุด
ตัวน้อยไหล
ขาลงกันเนี้ยขาขึ้นกันเนี้ย ยึด มีเบรกเนาะเฮาบ่มีเบรก ก็โอ้โห คือลงแห้งฮะ โอ้ ยังอีกพักนึง รถบ่มีเบรกแหงเต็กยี่ฮอดบ่อนเบิ่งหมูถือแหวนี่
ทางกับทางสันหมดเลย
โอ
รถ้สันในพานแก้วกับบุยเบรกได้จอง
อันน่ะ ได้จ้องกัน
จองรถพานแก้วลงมาก่อนไป เด้อ พานแก้วลงมาต่อคนเนี่ย ทางมันสั้นหมองนี่นะ มันไหลเลยรถพานแก้วบุยเบรกกับมัน
ไหลก็สิไหลยาวเลยเนาะ
เก่าแล้วบ่ต้องอันติดลงนะปล่อยอยู่ลงคือเก่านะสูงป่ะสูงลงได้ ขี่ลงคนเดินบ่ได้อยู่นี่พลาดบึ้มแล้วลุยเลย เอาได้ไหม ย่างขี่ม้ากันพวกนี้นี่เลย นี่ปลอดภัยตัว เบรกเสีย เสีย ไม่ขี่เลยว่ะ
มันเป็นขี้เถ้ามันมืน โอ้
ติดจักลงบ่ได้เท่านี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นี่
ติดจักลงแห้งก็เต็กไหลเลยนี่
พัดเลขจูงก็ยังบ่จะรอดแล้วนะ
ขนาดคันเลขลงอีกอะ
โอ้ทรมานเลย
ลงไปกัน
บ่ได้นะบ่
เดี๋ยวพอได้ครับ
ได้
หมดกล่องก็ไหม
อย่าหาเฮ็ดได้ทุกคนเลยเอารถอันบ่มีเบรกขึ้นผู้นี่ ยานหน้าแข็งแตะคนสิเจ็บ จ้องสองคนยังบ่จะรอด อันนะมันเป็นขี้เถ้านี่มันสั่นอะไรนี่ สั่นแบบยืนนะแบบเขาล็อกคอกแขกกันนะเฮาบ่กล้า เท้าพลาดนี่เจ็บเลย โอ้ วันนี้คือชีวิตแล้วบัดนี้กว่าสิมาฮอดก็ สุกรถตะพื้ตะพื้ทุกคน เดี๋ยวเฮาจอดรถไว้นี่ ส่วนเราทำเฮาไปเบิ่งแต่เก้าก็ตั้งใจว่ายามอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องกินข้าวนี่แห้งเต็กอยู่เฮาเบิ่งก่อนทุกคน เฮาเบิ่งก่อนมัน ถือหลังเลย แน่นอนอยู่แล้วถือนะ เขาเอาไปแล้ว เฮา มาเฮ็ดนะเฮาได้ปล่อยวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งเลยเนาะให้เอาซุมนี้นะ กำลังฮอดเสียงน้องสายนี่ เอาเบิ่งก่อนทุกคนมันถือหลังเลยนี่ อ่านร้อยเลย ก่อนเพราะว่าบุ้ยเหี่ยวเพ้ออยู่นี่นะ ท้านี่แหละยาวหลังนี้ก็ เบื้องหลังนี้ก็ ยาวโบแมนหลัง โบแมนหลังนี้นะมีร้านช้ำ ยังอีกสามหลัง ทำมันโบแมนดอกเธอก็มันสิอยู่หลังสุดท้ายพออ่านเบิ่งนี่นะ เอาเบิ่งก่อนเอาเบิ่งก่อน เฮ็ดจะทางคักเลย แต่ว่า ยังเหลือสองหลังอยู่ปุ๊อาจจะบ่อยู่แล้วนายพรานคิดว่า หมูนี่ ตัวนี้แหละถือ เพราะว่าแหวอยู่ในนี้นี่ ห้อยมันไปตัวพี่นี่ อ่านว่าตัวนี้โลด แน่นอนเลยตัวจริงเลย สมแน่ดิทุกคนเอ้ยเว้าและกาว่าล่างนี้ลีแหวนะ เนาะ เลยจะไปเอาหมูเฮา นี่ เสียใจเด้ ขนาด มันถือบ่ได้น้อยมือ
แม่นอีหลีเนาะ
อย่าเว้ามาไหลไปใส่
ไอ้
บ่เฮาเว้ามาไหลไปใส่ก็ได้นี่นะ
นี่ก็เฮ็ด ถึกแต่เหิงแล้วหมูนี่นั่น
ถือแต่หึงแล้ว
ปอเบิ่งมันน่ะมันถือมันเกี่ยวให้มุนเบิดนะ
เพาะมันน่ะบ่รู้ซะ
ปอ บ่แม่นได้หมูหาก็ถือเลย นะหมูถือแต่เหิงแล้ว โอ้ย
เรือจังเว้านั้นน่ารักไม่ไหมอยู่ขนาดนี้นี่ เรือจะว่าแหวเก้าขนาดคันขนาดนี้ฟันไม่ไหมนี่
โอ้ยแหวเก่ามาแต่เลยนี่หาก็เฮ็ดทุกคนเลย พานแก้วเพิ่นว่าเฮ็ดแหวก็เด้อ
เอาแบบบ่อำบ่อายเลย
เขาได้หมูนี่เขา ลักไปนี่ทุกคนเลย
หามโอเค มันเป็นพ่อมันถือ มันนอนมันตีอยู่นี่ไปก็ได้ เขาเอาไปแล้วทุกคนเอ้ยนะเป็ดมือตัวนี้นะใหญ่นี่ฟอมันนะนี่สามซอบุรุษหมูนะ ทางก็หามก็ลูดเอาวาดนี่ แต่ว่าให้เขาอยู่นี่ ฮู้จักแล้วผู้เอานะเขารายงานให้ แต่เฮาสิได้ไปถามเขาในใดก็คือเอา คือเหตุใด หมูนะมันถือนะคันแม่นมากกับบ้านทำนะพอดีเลยมื้อนี้นะ
ปั๊บเลย
รับรถ
มามื้อนี้นะ
นี่เห็นบ่ ขุมมันก็ไปไหม้แหวเก่านะได
ผ่านแก้วเว้าแล้วว่าขากลับแล้วพากันยามแห้วกลับว่ะ
โอ้ย เมยดีกว่านะ
แห้วหาวเฮ็ดในใหม่คนเอ้ย
โยบเลย เป็นอันนี้เสย มันคือเป็นอันนี้เด้หมูนี่
เฮ็ดกันได้เนาะ
เฮ็ดกันได้ ความตั้งใจเฮายามอยากได้ มาสุดท้ายมาเห็นคือว่าหมูเอาไปแล้วนี่โยบเลยใจนะป๊อด จักลายเลย คือเฮ็ดได้
เขาเว้าในเลย ว่าคันเก่าคันเก่าเบิ่งก็ใหม่เอี่ยมไปเนี่ยว่า <laughs> อย่าว่าแห้วเก่าโทนนั่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งเขาผ้าฟันนี่ได้เขาเฮ็ดได้ ใหม่ๆสำนี้ยังว่าเก่ามันก็บ่แม่นแล้ว
ถ่ายรูปคนนึงถ่ายรูปโทรศัพท์ บอกคือเฮาอมปูนี่
โอ้เสียเบิดทุนเอ้ยนี่ก็เป็น
มึงดู ยังไม่ไหม้อยู่ข้างแหวกัน มัน
เฮาเก็บพานเก็บหลักฐาน
มึงดูสิ
เก็บหลักฐาน
มันโฮงคือนี่มันจะบ่ตีไปพุ่นนะ
เมื่อเว้ากันคนเลย
นี่ เพราะว่ามันโฮงมันอยู่ฮะเลยอยู่ฮะเลยหมู
นอนอยู่หั่นแหละนะกูจูดอยู่หั่นแล้วหมูหั่นน่ะ
มันถือทั้งสองมือกู
เห็นละเบิ่งหม่งมันนอนก็มีหั่นน่ะ โอ้หม่งมันนอนก็เป็นหม่
รับตาเว้านะเลย
งขาวๆหม่งมันนอนนั่น ปะนะแห้วเก่าเขาว่ะ <laughs>
ตัวแรกของปีรอลุ้นอยู่ทั้งให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่ตอนมาเป็นในนี้ โอ้
เสียของเบิดตัวแรกของปีของพานแก้วคนเลย
ย คนเอา เฮาบ่เว้าผู้นั้นผู้นี้นะ
เขาเอาก้อนคนเลย
เฮาฮู้แล้ว
แล้วก็ฮู้แล้วผู้เอาคนเลย แต่เมื่อแล้วเพิ่นจะค่อยเคลียร์กัน
เทียกัน
เป็นจังไดกะ
ตอนนึงก็บ่ได้กินศีลนะ หมูโตบักใหญ่เลยนี่
หมูเกือบ3 ศอกเขาเอานะหมูนะ เห็นห้อยมันเข้ามาหากะบักใหญ่นึง
เออเฮาเว้าใหญ่นึงเฮาเว้าถือแล้วถือแล้วเฮาเอาหมูนี่นะ
เห็นห้อยมาห้อยเลย
ปั๊บบลีของเฮาเฮ็ดยุบต่อยุบนี่เด้ลางนี่แหละเฮาเฮ็ดคือหมู่คนเบิ่งข้างมันโดยเฉพาะเลย
เหมาะเลย
ไปๆกลับบัดนี้
ฮะ
เห็นแล้ว นี่แต่ก็แนวแล้ว เด้ทุกคน มันเฮ็ดหมุนมันมาเกี่ยวคือนี่พลึกลีโลนี่ขนาดนี้มันละอยู่เลยนี่เขาหาเขาฟันแล้วนี่ มาอยู่ที่นี่หดอยู่นี่เลยหมูนะ เขาเว้าว่าหมาเขาไหลมาใส่ว่าแหวเก่า อันเขาผู้เว้านั่นก็จังหูจ้าว่าเขาเอานั่น มาแล้วเฮาสิมือเคเดียว เฮาทุกข์เฮายะเท่าไรเฮาเฮ็ดแหวทุกคนเอ้ยหินกินยุ่งครบลอดดงลอดป่ามาเฮ็ดเจะได้หลังนึง
ผิดหวังเลยทุกคน ในพานแก้ว
ผู้เขาเอาผัดเอาไปวังๆหั้นนะ
ล้มกันเมียนแล้วทุกคนว่าขากลับไปยามเหี่ยววะ
บ่จักแนวสิเว้าเฮาก็
เขาเอาค้อนครับ
ว่าแล้วนี่สิ
ไม้มันถือมันมุนอยู่นะ มันเกี่ยวกิ้วกับไม้นี่มันกิ้วกับไม้นี่เขาตัดเอาเลยนะ
ออกมาแล้วทุกคนเด้อ ไปหาหอบที่หอบแดน บัดหมูที่แหวเจ้าของว่าเขาเอาไป โอ้ย เอาว่านนี่ ก็มีคนบ่เฮ้อ หูแต่หูเจ้าของอันหูผู้เอานะ เฮาหูอยู่แล้วผู้เอานะบัดนี้นะ หมดลายเลย เดี๋ยวกลับก่อนมาหาข้าวโพดก่อน บ่ได้ไปมือฟ้าเลยข้าวโพดอะ หมูที่แหวเจ้าของกับ เขาเอาไป เห็นแต่เฟาะมันก็มองมัน กุมใจอะไร มาก่อน เอาไหมท่านบนะ ฮอเทียงให้เฮานี่ทุกคนแวะกินข้าวนั่นลูกสาวลูกเขยนี่กับพาว่าทำแวะกินข้าวได้เพราะว่า มันยังไปกินข้าวเช้าเฮาลิงเลอมาใส่หมูตัวเขาเอาไปนะก็แม่นอะดิเฮาฮู้ว่าผู้เอาก็ย่าแล้วเดี๋ยวจะได้ตกลงกันอะไรกะ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
ไปเคลียร์กันที่หลัง
เคลียร์กันทีหลังได้เขาเอาไปแล้วอยากหายอยากหายอยากหายอะไรรอบ่แม่นของพอดำพอดีเรื่องอยากหายนะ
บ่ เอาบ้านตาง
ก็สิถือก็สิได้ทุกคน ชนชุดท้ายมามู่เอาไปเนี่ยความเสียใจมันซ้ำใดนะให้ขึ้นเบื้องแต่ละคนนะ พอเฮาเฮ็ดเฮาทำเด้ นี่ แกงนกหล่นนกก็มีตำมะฮุ่งเด้กองสีเพิ่นเฮาก็มานอน ตัดหญ้ามันนี่ทุกคน ของกินอยู่เฮือนจนบ่มีรู้เว้าบัดหมู่ถือแหว
แล้วคือทำตรงไม้เจียว
เขาเอาไป จักสิซ้ำใดแล้ว ขนาดบ่ทำพูน
อ่อนคอเลยบ่
บ่แม่นเจ้าของแหวนี่ก็ไปเห็นแล้วก็ยุบเลย
เจ้าของ ยุบเลยใจอ่อนคอเลยเด้
เสียใจเลย
เอาคาดหวังลมกันเมียนราคากลับที่พากันยามเหี่ยวกลับ ปั๊บเลยแล้วมื้อนี้นะ
มันพับเลยแล้วเป็นมือโชคมื้อนี้เห็นเขาบ่ไปนะ มากินข้าวทุกคน กินข้าวลูกสาวเฮ็ดหล่นนกนี่กับตำมะฮุ่งนี่ ก็เห็นหมูที่แหวเห็นแต่เฟาะมันก็มากินตำมะฮุ่ง โอ้ยหมดหลายแล้วทุกคนเอ้ย เฮาเฮ็ดผัดหมูเอานี่มันจักสิซ้ำใดแหละความอยากหายนะ มามานี่มาปะทำ มาเด้อกินหมดแล้วบ่
เลยนะกินนะ
มานะเอามาแล้วนะ เอาข้าวนี่จะบ่เยอะอีบ่ซะซอยนะ
บ่กินเลย
นะมานะตำมะฮุ่งกับหล่นนกพันทำ
เมื่อคืนนี้นะกินล้าเมื่อคืนกินฮอตข้าวก็ไม่ได้กินข้าวเช้า
หมูเขียว
มา สร้างรถปวดเนี้ย
หักแซ่บละ
ป้า ส้มหมูป้าขายเด้อห่อ5,000เพื่อจะนี่นะ
จนได้ขายสมหมูป่าอีกบ่
เฮ็ดได้บ่ค่าเลยเดี๋ยวพากันแท็กกันอยู่ไปส้มหมูป้าขาย
อืม อืมขายแล้ว
อิ่มเรียบร้อยทุกคน ก็เฮาจะได้ปิดคลิปเด้อเสียใจได้คลิปนี้ เสียใจหมูทื่อแฮวเขาเอาไปทุกคน จักไล่เว้าเลยเฮา ไปหาทุกที่ทุกแดนยักแข้งไว้แล้วก็ยังมู่เอาไปเฮาลงมาว่าสิยามพัด โอ้ย ผ่านถามเอ้ยมากินตำหุ่งคือเก้า
ตำฮง
เนี่ยฝนก็ตก
ข้าบ่ได้กินปิ้งตีหมู
ตกอยู่ด่านก็แห้งก็มาตกอยู่นี้ อ่ะปิดวิดีโอทุกคนเอ้ยบาทนี้นะวิดีโอหน้าเจอกันไหม โชคดีทุกคน สวัสดีและสบายดี